รำคาญ นี่คิดยังไงหรอก รำคาญหมอดูเพราะว่าแม่กูเมื่อก่อนก็ เป็นอ่านหนังสือพรหมชาติ นะ กูจะลงจากบ้านเนี่ยก็ต้องดูก่อน <laughs> กูจะไปไหนเนี่ย จะไปชอบผู้หญิงเนี่ยนะเป็นหนุ่มอ่ะแกก็ต้องดูหมอก่อนว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะไหม ดูวันปีเกิดธาตุโน้นธาตุนี้กูบอกโอ้โห นะ อันเนี้ย <laughs> แม่กูแล้วนะ <laughs> ดูแต่คนอื่นแต่ไม่ดูให้ตัวเองเลยกูว่าอย่างเงี้ยนะ กูไม่เชื่อหรอกนะหมอดูนะ หมอดูหมอเดานะคู่กันนะ นะ ใครจะเชื่อกูก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่กูเนี่ยไม่เชื่อ นะ แต่แม่กูดูให้กูก็ไม่เชื่อ นะจำไว้ไม่ได้เชื่อหรอกถ้ากูเชื่อหมอดูเชื่อแม่กูป่านนี้แม่กูไม่มีข้าวกล่องหม้อหรอก <laughs> แกดูฟรีด้วยนะแถมเงินให้เขาด้วยแม่กูกลัวเขาไม่มาดูกับแก บางทีก็ ข้าวโพดอ่ะต้มให้เขากินด้วยอยากให้เขามาดูหมอด้วย <laughs> ยายติ๋วแม่กูเนี่ยแกอ่านหนังสือพรหมชาตินะ แกก็จะดูนะธาตุนั้นธาตุนี้ กูก็ไม่เชื่อหรอกแต่กูก็ทำอะไรไม่ได้แกเป็นแม่ ถ้ากูจะไปกรุงเทพอย่างเงี้ยแกก็ต้องหาเวลาเลยนะไปวันนั้นวันนี้ไม่ห้ามกูไม่ให้กูไปเดี๋ยวจะประสบอันตราย นะ <laughs> กูก็รักไปเหมือนเดิมมาแล้ว <laughs> กูไม่เชื่อแกหรอกนะ ถ้าเชื่อแกกูคงไม่มีที่อยู่แล้วป่านนี้เนาะ เพราะฉะนั้นหมอดูเขาก็ดูตามอาชีพของเขา นะถูกมั่งผิดมั่งนั่นแหละกูก็พูดได้กูก็ดูได้นะ เนี่ยนะ ว่าคนอยู่นั่งอยู่เนี้ยอยู่ทั้งโลกในตายหมด แต่ไม่รู้จะตายเวลาไหนแค่นั้นแหละ นะ ใครอย่าไปทำนายอะไรอนาคตอ่ะ ถ้ามีญาณอนาคตังอ่ะได้ แต่หมอดูพวกนี้มันมีที่ไหนล่ะแหม จริงไหม มึงจะไปเรียนตำราไปอ่านที่ไหนมาล่ะใครเป็นคนเขียนตำรามันอ่านล่ะ
ทุกคนปีนี้วันเดือนปีเกิดนี้วันนี้จะรวยวันนี้จะถูกหวยวันนี้จะเฮง ปีชวดฉลูขานเถาะต่อจากนี้จะรวยแล้วเฮใครสาธุขอให้คนนั้นรวยก็ไปกดสาธุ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  ปัญญาอ่อนนะ มึงจะรวยมึงต้องไปทำงานไม่ใช่มานั่งสาธุสร้าง engagement ให้หมอดู แต่ไม่สร้างสติสัมปชัญญะให้ตัวเองไปนั่งพิมพ์สาธุกันเต็มไปโอ้โหคอมเมนต์บาร์ไทยเถือกเลยมา กันแบบโอ้โหยาวเลย คนได้ประโยชน์คือใครอีกคนทำคอนเทนต์ได้ประโยชน์เพราะมันได้ engagement มันได้การเข้าถึงของคนที่ติดตาม มันได้ผู้ติดตามเพิ่ม มันก็มีโอกาสในการขยาย อะไรอ่ะขยายความเชื่อต่อไปแล้วขายแล้วมันก็จะเริ่มขายอะไร engagement ดีขึ้นเริ่มขายอะไรขายวัตถุมงคลในการทำให้รวยเอาวิธีการแก้รวย ซื้อวัตถุมงคลนี้นะเมื่อซื้อไปแล้ววิธีการแก้ไขต้องเอาวัตถุมงคลจำนวน299 399 499ไปแก้ไขดวงชะตาแบบนี้นะแล้วจะดีขึ้นแล้วจะรวยเห็นไหมมึงโง่ สติปัญญาไม่มีไปโดนเขาหลอกหลักการตลาดง่ายๆยังไม่รู้เรื่องเลยเขาหลอกไปเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะคนปัญญาน้อยท่านพุทธทาสใช้คำว่าอะไรนะไม่ใช่ปัญญาพระพุทธเจ้าที่ด่าไม่ใช่พุทธเจ้าหลวงพ่อพุทธทาสด่าแรงมากนะหลวงพ่อพุทธทาสไม่ใช้คำว่าปัญญาน้อยนะใช้คำว่าปัญญาอ่อนดูดวงรายวันบางคนนี่โหสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนั่งดูดวงรายวันทุกวันวันหนึ่งเช้ามา9 โมงถึงบริษัทนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ปุ๊บกูไม่ทำอะไรกูเปิดดูดวงรายวันก่อนอันดับแรก จับไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีประจำวันวันนี้ประจำวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส เปิดแล้วก่อนทำงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างกูจะโดนเจ้านายด่าหรือเปล่าวันนี้จะได้รับทรัพย์หรือเปล่าไม่ทำส้นตีนอะไรอ่ะเริ่มต้นด้วยการดูดวงรายวันโอ้ยกูหัวจะปวดนั่นน่ะชีวิตคนประจำคนทำงานอาจารย์เคยเป็นมาก่อน เปิดคอมเปิด Google search ดวงรายวันวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงใกล้สิ้นเดือนนี่มาแล้วหมอช้างหมอลักษณ์หมอกิจ confirm โชคชะตาราศีประจำเดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาของเดือนนี้จะเป็นยังไงต่อไปนั่งไล่ดูการฟังการกูราศีไหนนั่งกอนั่งเลื่อนดูราศีไม่ใช่ราศีกูกูไม่ฟังกูฟังเฉพาะราศีกู โอ้ยตายแล้วค่อยๆหายใจหายคอขึ้นหน่อยดวงมันจะดีขึ้นแล้ว อีราศีไหนไม่ดีโชคร้ายหน่อยก็แบบโอ้ยตายหาแล้วเดือนที่แล้วก็แย่เดือนนี้ราศีกูก็แย่แล้วเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นทีวะเนี่ยจะหาวิธีแก้ยังไง และเขาก็จะบอกอีรายการท้ายคลิปวิธีการแก้ไขปัญหาดวงชะตาราศีไม่ดีของราศี Kumมังกรเมษ ก็ต้องไปแก้ยังไงจะต้องไปทำยังไงก็โง่ตามไปเชื่อเขา เสียเวลาไปนั่งแก้ไขแทนที่จะเอาปัญหาเอาปัญญาสติปัญญาสติสัมปชัญญะไปนั่งแก้ไขชีวิตตัวเองไปนั่งพิจารณาตัวเองว่าตัวเองทำยังไงชีวิตตัวเองถึงลำบากแบบนี้ได้ แล้วค่อยไปนั่งแก้ไขปัญหาตัวเองที่ต้นเหตุ เนี่ยมันคิดไม่ได้ขนาดนั้นนะเห็นไหมคนเราเนี่ยมันจมกับเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้วการตลาดมันหลอกลวงคนให้เห็นความเชื่อพวกนี้ว่ามันเป็นเรื่องของคนในปัจจุบัน ต้องมานั่งดูดวงกันจะเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วอ่ะ ขาดไม่ได้และอีเรื่องการดูดวงเนี่ย อีการสายมูเนี่ยมันเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วอ่ะเราเอาเดรัจฉานวิชาไปเป็นชีวิตประจำวันเราไปแล้วทุกวันเนี่ย เรารู้ตัวหรือเปล่า
เรียกว่าเคยเป็นมิจฉาชีพ ที่อ้าง วิชาหมอดู มาหลอกเงินคน แล้วสิ่งที่คุณทำน่ะ คุณเอาสิ่งที่คุณทำอ่ะ มาตัดสินคนอื่น มาด่าหมอดูทั่วประเทศเลยว่าหมอดูเนี่ยหลอกลวงหมอดูนี่หลอกเงินหมอดูนี่ทำพิธีคือแบบ คุณเอาบรรทัดฐานของตัวคุณเองเอาสิ่งที่คุณเคยหลอกคนอื่น แล้วมาด่าว่าคนอื่นทำเหมือนตัวเอง เบียร์ อย่างน้อยนะ ก็ยังดีที่คุณเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้วมาสอนธรรมะ ไอ้เรื่องสอนธรรมะเนี่ยดีเห็นด้วยโอเคเลย แต่อย่าพูดอีกว่าตัวเองเคยเป็นหมอดู
แต่ก่อนเนี่ยความเป็นไปเป็นมาของเจดีย์นี้เป็นเจดีย์เก่าแก่ ที่เจ้าไซเชษฐามาสร้าง พอสร้างเสร็จเรียบร้อยก็เจริญรุ่งเรืองแต่ก่อนมีอุโบสถมีอะไรเก่า แต่นี่ผ่านไปหลายปีก็มีพวกโจรพวกขโมยมาทุบมาแงะมางัดเอามีพระพุทธรูปทองคำเขาก็เอาไป พระเนื้อเงินตอนนี้มันอยู่กับหลวงปู่ ครับ แต่พอเอาไปก็ตายพวกอะไรที่เอาไป เพราะว่า สิ่งสมหวัง
ขอให้สมหวัง
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ด้วยบุญญาบารมี
ด้วยบุญญาบารมี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทพไทยเทวาทั้งหลาย
เทพไทยเทวาทั้งหลาย
บันดลบันดาล
บันดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้าโยมเป็ดเชิญยิ้ม
ครับอาจารย์
พาชมวัด พาไป ลุยที่ตมนิดนึง <laughs> เข้าไปดูข้างในป่าแล้วก็ไปขอพรเจดีย์ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต
ครับ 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 ชีวิตครับผม
มีอะไรฝากบ้างไหมอ่ะ
ก็อยากจะฝากว่าญาติธรรมทั้งหลายที่ อยู่ในสายธรรมนะครับที่มาที่วัดนี้เลยพระอาจารย์รินรอท่านอยู่นะครับมานั่งสมาธิกรรมฐานที่นี่นะครับจะมีกิจกรรมมากมายที่นี่พระอาจารย์จะดูแลอย่างดีพระอาจารย์เป็นคนที่มีเมตตานะครับก็ผมได้ติดตามมาตลอดเวลาวันนี้ ต้องมายังไงก็ต้องมาต้องมายังไงก็ต้องมาเมื่อวานรีบซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ชวนรองอธิการบดีมาอะไรครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาแล้วได้กราบเจดีย์ซึ่งเป็นของเก่าแก่มากโบราณมากแล้วครับพระอาจารย์รินก็มีเมตตานี่เขียนยันไว้ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยไม่รวยไม่ยอมนะครับ
มาถึงที่แล้ว ไม่รวยไม่ยอม รวยแล้วก็ต้องรวยอีก
สาธุสาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรงด้วย
ครับครับว่าที่70แล้วก็อยากจะชวน ญาติมิตรทั้งหลายนะครับสายธรรมะมาเลยครับที่วัดมาที่วัดเลยมาเจอพระอาจารย์ลินได้เลยนะครับผม
สวดมนต์ปฏิบัติธรรมได้
ครับครับ
สา
สาธุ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 
ธุ เปิดลาภเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีเปิดดวงมาให้เปิดดวงมารวยแก้ดวงตกแก้ดวงซวยนะขอให้โชคดีร่ำรวยนะ
ครับสาธุสาธุ
ไม่รวยไม่ยอมนะทีนี้นะ
สาธุสาธุสาธุ
ขอให้มีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆให้ตังไหลมาเทมานะจาริติ สาธุสวดมนต์ภาวนาเด้อบัดนี้เด้อ
สาธุครับ ครับ
สาธุเฮงๆรวยๆปังๆเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดดวงสตาเศรษฐีขอให้โชคดีร่ำรวยคนรักคนหลงคนเมตตาพุทธมาอาหุนะโมพุทธายะ
สาธุ สาธุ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 
จะพาไปขายที่ด้วยอ่ะ
อยากขายที่ด้วยพระอาจารย์
ขายเท่าไหร่อ่ะ
ผมจะขาย100ครับสองแปลงนะสองแปลงตอนแรกจะขาย1,000เพราะที่มันเล็กก็เลยก็ขายไม่ได้ก็ขายได้แค่100ครับอยู่ที่สระบุรีกับอยู่ที่
โอ้โห อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดตรัง
สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างสมมติถ้าได้
ครับที่ครับเข้าในเป็ดเชิญยิ้มได้เลยครับนะสนใจมาที่เป็ดเชิญยิ้มได้เลยครับ
คนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
คนติดตามก็หลายหมื่นครับตอนนี้แต่ผมเพิ่งเริ่มทำตอนนี้ทำอาหารเสริมด้วยแต่สู้พระอาจารย์ไม่ได้คนติดตามไม่รู้สักกี่สิบล้านคน ท่านเดินธุดงค์มาผมติดผมเป็นลูกศิษย์เป็น FC ของพระอาจารย์เลยนะครับ แล้ววันนี้ต้องมาไม่มาไม่ได้
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย